วันแม่ พามาเปรี้ยว
โอ้
หรือว่ามาม่าจะไปบาร์โฮสวันนี้เป็นวันของมาม่าเลย เอาจริง
อันนี้อันนี้ล้อเล่นหมาม้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รอไม่รอเอาจริง มามากล้าไหมเอางี้เลย
กล้าเปล่ามาม้า
เออมามากล้าเปล่า
<laughs> จริงๆเหรอ
จริง
เกิน
ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทองมาม่า
อะไร
ข้าวสารจริงๆมันเป็นสำหรับวัยรุ่น
อ่า
แต่จะบอกว่าวันนี้จะพาแม่มา
อ๋อทำผมโอ้
โอเคไหม
ยคิดว่าอะไร
โอเคเปล่า
ใครโอเคก็เจฟฟี่ไง
เดี๋ยวเราจะทำทั้งคู่เลย อยากเห็นมาม่าแปลงโฉมว่าคุณผู้ชมเห็นเจฟฟี่อยู่กาน่าไปถักอยากรู้ว่าวิธีการถักเหมือนกันไหมแล้วเราก็จะได้เป็นแฟชั่นคู่กัน
อันนี้เซอร์ไพรส์เหรอ
พามาเปรี้ยวพามาเปรี้ยว
โอ้
เซอร์ไพรส์ก็ค่อยว่ากันปีหน้า
อันนี้ล้อเล่นหมาม้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รอไม่รอเอาจริงถักไหม
จริงๆเหรอ
จริงมามากล้าไหมเอางี้เลย
กล้าเปล่ามาม้า
เอ อมามากล้าเปล่า
<laughs> ไม่กล้า เขิน
หรือว่าจะไปกินแมงป่อง
โอ
ห้รือว่ามาม่าจะไปบาร์โฮสวันนี้เป็นวันของมาม่าเลย
ไม่เอาได้ไหมเนี่ย <laughs>
มาม่าเราต้องทำตัววัยรุ่นมาม่าจะเป็น vlogger มาม่ารู้จัก vlogger ใช่ไหม
อ่าโอเค
เราจะเป็นยูทูบเบอร์โยโย่มาอ่ะโอเคไหมเอาไหม
เออ เอาแล้วเจฟฟี่รับได้ไหมล่ะถ้าหมาม้า
มาม่าดังกว่าเงี้ยเหรอ
โยโยโย่อ่าให้หมาม้าใส่กางเกงยีนขาดขาดอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อให้เดี๋ยวทำขีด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 ให้เอาไหมแล้วมาม่าก็ทำเนี่ยทำผมถักเปียกาหน้าเลย
อ่า
ก็เราก็รวบเหมือนกันเลย
เออ
โอเคไหมไป
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แสงอ่าเขาเตรียมมาให้คุณแม่แล้วเรียบร้อย
อ่ามามา
เจฟฟี่ได้มาอยู่ที่ร้านร้านถักเปียชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเดียค่ะ
ร้านเดียร้านทำผมเดียวันนี้เราจะมาดูกันว่าผมมาม่าผมเจฟฟี่จะเป็นยังไง
มามา เอ่อโทษนะคะ เคยมีคนที่แบบมีอายุอ่ะมาทำมั้งไหมคะ มีค่ะ อ๋อ แล้วอันนี้ถ้าทำออกมานี่มันจะเป็นยังไงคะ กระชากควายเลยค่ะคุณแม่
กระชากไว้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถักออกมาแล้วฝีมือของพี่แสงจะเป็นยังไงนะอยากเห็นแล้วอ่ะป่ะไปดูกันเลย
กระชากไว
แล้วคิดว่าป๊าป๊าจะพูดว่ายังไง
จำไม่ได้ <laughs> เอ้ย
จะ
ตกใจสิ เออ
ความแตกต่างนะที่เมืองไทยเขาก็คือเราจะฉีดให้ผมมันเรียบแต่ว่าที่กาน่าเขารอต้มกาน้ำร้อนมาลวกเลยทีเดียวมันหาสิ่งนี้ไม่ได้
อันนี้ซื้อมาแพงไหม
เมื่อกี้รู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองโดนเผา นี่มันกา ชัดๆเลยนะนี่
เหม็นไหมเลย <laughs> ถูกใจไหมคะมามี ถูกใจเป็นวัยรุ่นจะไว้สักสามเดือน
น้ำตาไหล ป้าจะนอนด้วยไหมอ่ะ ว่าจะเหม็นออกมาติดหนังหัว เอานิ้วถูหนังหัว แล้วก็
<laughs> บอสโดนเผา สวยแล้วยังมุกมาม่าสวยยัง สวยครับสวย <laughs>
มุกรู้ไหม อีกความกลัวหนึ่งของการทำผมตรงนี้คืออะไร กลัวช่างเอามือถูคิ้ว ที่กาน่าเนี่ย ถักไปถักมาหันมาทีคิ้วหาย เพราะว่าเขาอะใกล้กับคิ้วเรานี่ไง แล้วมือก็ปัดไปปัดมาอย่างงี้หายเลย
คิ้วหายไปข้าง
ถามพี่เขาไหมว่ามีกัญชาหรือเปล่า กาน่าเขาใช้กัญชาเลยนะมันมีเอาไหม
ไม่ของเมืองไทยก็เป็นเจลเป็นกระปุกอะเจลใช้ที่ผม
อ๋อมามารู้ทัน
อ่าเจล
แสดงว่ามามาดูเคยดูเหรอ
เคยดูสิ
Where you from? Thailand. Thailand. I'm Thai, yeah. I don't look like Thai.
Oh, I think maybe you China.
Oh, no, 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 Thailand. Thai, Thai. We all Thai. How long you have been here in Thailand?
Around two years.
Two years. Oh, you can speak Thai.
อร่อยมากมากสวัสดีค่ะ
ตลกไหม
มันไม่เข้ากันอ่ะ
เห็นคิ้วยังไม่เท่ากันเลย แล้วทำไมผมถึงจะต้องเท่ากัน โอเค เพชรสี่ฟาร์มแปดสิบแปดกะรัตเอาเลยรอเลยปลอมปลอมปลอมเห็นไหมคิ้วหายคิ้วหายกาหน้าอย่างนี้เลย ร้อนเร็วมามี
A few moments later.
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมจะบอกว่าตอนนี้เราสองแม่ลูกก็เสร็จไปที่เรียบร้อย ต้นซอยยันท้ายซอยจะเดินกลับไปที่จอดรถตอนนี้คนมองยังไม่มีใครยังไม่มองเลยนะ
เป็นไงคะ เปรี้ยวไหมคะ
ชอบไหม
เก๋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 
แม่เป็นยังไงชอบไหมวันนี้
ก็โอเคนะ
เคยทำมาก่อนไหมสมัยวัยรุ่นอะ
ไม่เคย ครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยเลยเหรอ
ใช่ ไม่เคยเลย มีแต่ผมเปียสองข้าง
เอาผมเป็นสองครั้งเป็นพจมานเหรอ ลูกพามาเปลี่ยนประสบการณ์รู้สึกยังไง
ครั้ง ก็วัยรุ่น
วัยรุ่นเลยใช่ไหมตอนนี้
ชายเปรี้ยวเปรี้ยว
ตัดภาพไปถามป๊าป๊าที่บ้านนิดนึงเขายังจะรับเป็นภรรยาอยู่หรือเปล่า
ได้แฟนใหม่เป็นวัยรุ่นเก๋ๆเก๋ๆ
จริงเหรอ โอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแม่ก็ได้มาเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ คุณผู้ชมถ้าชอบคลิปเจฟฟี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย และอย่าลืมกด subscribe กดติดดาว วันนี้เราลาไปก่อนสุขสันต์วันแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย